สวัสดีครับนะ วันนี้ผมก็ ผ่านมาทางฉะเชิงเทรานะครับ ก็แวะตกปลาบ่อสลิดสักหน่อย คันมือ วันนี้ก็มากับเหยื่อ V6 นะครับ ขนาด 3.5 เซน นี่แล้วก็จุกปากแบบใหม่ อ๋อแล้วก็คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันเนเมซิสพัดนะครับ weight 10 20 แล้วก็สาย PE 2โคนอตพัดเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าผมจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเนี่ยฝนมันเริ่มตก ไม่รู้ จะได้กี่ตัวครับ ครับติดตามครับ เต็มปากเต็มคำอีกแล้ว Hunter V6 สีแดงครับ Hunter V6 โอ้โหตกใจ กำลังนึกอะไรเพลินๆครับ มากัดข้างตลิ่ง Hunter V6 สีแดงครับ ฝนก็จะตก โอเค ถ่ายรูปครับ Hunter V6 มานี่ Hunter V6 ครับ เต็มปากเต็มคำอีกแล้ว วันนี้คันที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นคัน Nemesis weight 10 20 นะครับ แล้วก็สาย PE 2โคนอตพัด โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ วันนี้ไม่รู้ไปไหน ขับผ่านมาก็เลยลองมาแวะดูครับบ่อสลิด เห็นน้ำมันเยอะ คิดว่าจะตีง่าย โอ้โห ไม่ง่ายเลยครับ ลมแรงมาก โอเค ถ่ายรูปครับ Hunter V6 วิ่งมาแต่ไกลเลยครับ Hunter V6 ครับ เอ้า ติดหมิ่นด้วย วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ่อสลิดนะครับ นี่เดี๋ยวดูนะเวลาเราวัด อย่างนี้แล้วเราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมครับทนมากครับ นี่ครับใส่กลับไปเหมือนเดิมได้เลย นี่ครับ Hunter V6 ขนาด 3.5 เซนครับ โอเคฝากผลงานด้วยครับ Hunter V6 โอ้อ้วนตับ ตัวนี้ก็น่าจะตัวสุดท้ายแล้วครับค่ำแล้วมาถึงนี่ก็5 โมงแล้วครับแถมฝนตกอีกได้4ตัวเองครับ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V4
V6
V6 ไม่ใช่ V4 โอ้โหเหมือนฝนไปแล้วโอเคถ่ายรูปครับ เป็นไปเด้ตัวเล็กตัวน้อย เนี่ยครับผมถึงบอกว่าขนาด 3.5 เซนนะครับเป็นขนาดที่ สำหรับผมนะเหมาะที่สุดแล้วครับ ฝากผลงานด้วยครับ Hunter V6 เล็กได้ใหญ่ได้ ถ่ายรูปครับ